สวัสดีครับ พบกับป๋าจอนบอลเต็งวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับวันนี้ครับเชลซีครับเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับเตะเวลา สามทุ่มครับ จะเป็นยังไงครับไปรับชมกันเลยครับ เปิดมากันที่แฮนดี้แคปเปิดของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ นี่ครับต่อรองครับ จะอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับ และบางสำนักครับ ให้หนึ่งลูกครับ เลททีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับ เฉลี่ยครับอยู่ที่หนึ่งครับ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ และเลททีมเยือนครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ โอ้โหไปดูแฮนดี้แคปไหลกันต่อครับ นี่ครับไหล ไหลครับ ขึ้นเป็นลูกควบลูกครึ่งครับ และเลททีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับ ไหลลงครับ นี่ครับ เฉลี่ยครับ ศูนย์จุดแปด ครับ และทีมเยือนครับ ขึ้นเป็นครับ ไหลขึ้นนะครับ ศูนย์จุดเก้า ครับ เราไปดูฟอร์มการเล่นกันต่อเลยดีกว่าครับแบบนี้ เรามาดู สิบ นัดล่าสุดที่เคยพบกันของทั้งสองทีมครับ เชลซีครับ เปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ และโดยรวมครับ เชลซีครับ เอาชนะไปได้ถึง หก นัดครับ เสมอ สอง ครับ แพ้อีก สอง ครับ โอ้โห ไปดูทาง สิบ นัดล่าสุดของเชลซีกันครับ นี่ครับ สิบ นัดล่าสุดนะครับ โอ้โห แดงเถือกเลยครับ ล่าสุดครับ นี่ครับ เชลซีครับ เพิ่งเอาชนะ อาร์ เอฟ ซี อายักครับ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ และโดยรวมครับ เอาชนะไปถึง แปด นัดครับ เสมอ หนึ่ง ครับ แพ้อีก หนึ่ง ครับ โอ้โห ฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาค่อนข้างตึงครับ และนี่ครับ ฟอร์มการเล่น สิบ นัดล่าสุดครับ นี่ครับ โดยรวมครับ ชนะถึง หก ครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม ครับ ถือว่ายังไม่แย่ครับ เราไปดูของทางฝั่งซันเดอร์แลนด์กันต่อครับ นี่ครับ ทางของฝั่งซันเดอร์แลนด์ครับ ล่าสุดครับ ซันเดอร์แลนด์ครับ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ และโดยรวมชนะไปถึง สี่ ครับ เสมอ สาม ครับ แพ้อีก สาม ครับ เราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้าน ขออภัยครับ เราไปดูฟอร์มการ การเล่นแบบทีมบุกของทางซันเดอร์แลนด์ครับ นี่ครับ เพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ล่าสุดครับ และโดยรวมครับชนะ สี่ ครับ เสมอ หนึ่ง แพ้อีก ห้า ครับ เราไปดูหน้างานกันต่อเลยดีกว่าครับแบบนี้ อันนี้คือหน้างานของทั้งสองทีมครับ และหากครับใครสนใจครับ ทีเด็ดแบบฟรีๆครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับ แอด เจ เจ เจ็ดแปด ครับ นี่ครับ เจ เจ เจ็ดแปด ครับ แอดเข้ามาได้เลยครับ สอบถามได้ทุกเรื่องเลยครับ ไปดูกันต่อครับ เชลซีครับ เจ้าบ้านครับ เนี่ยต่อรองครับ ลูกควบลูกครึ่งครับ และเลทครับ ศูนย์จุดแปดห้า ครับ ซันเดอร์แลนด์ครับ น้ำแดงครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับ มันยังไงครับ จริงๆดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าจะเชียร์ทางฝั่งไหนครับ ไปดูกันที่ลูกครึ่งครับ ต่อรองที่ลูกครึ่งครับ น้ำแดงจะอยู่ที่ฝั่งเชลซีครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับ และฝั่งซันเดอร์แลนด์ครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ครับ โอ้โห มันยังไงครับ แต่จริงๆครับ ผมแอบเชียร์ในใจอยู่แล้วครับ นี่ครับ เลือกเชียร์เชลซีได้เลยครับ ศูนย์จุดแปดห้า ครับ เชียร์ตามได้เลยนะครับ และหากครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ